มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง psi สารดีกดเลข99สนับสนุนข่าวโดยไว้รักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดีชั้น 4. เซนจูรีอนุสาวรีชัยสมรภูมิ บริษัทเมอร์915จำกัดร่วมกับบริษัท BNN Direct จำกัดเปิดตัวบริษัทระบบออนไลน์อัจฉริยะ AI หรือ020 Marketing ด้านกลยุทธ์การตลาดออนไลน์โดยเมอร์และ BNN Direct จะขายสินค้าร่วมมือกันในการตั้งเป้าไปสู่ความสำเร็จเพื่อให้บุคคลทั่วไปที่สนใจเป็นพาร์ทเนอร์กับ BNN Direct อีกด้วยและเป็นการขยายงานในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ต่อไป เำว่าเมอกับ B n n เ็นี่ยเหตุผลที่ทําทำไมต้องเกิดความร่วมมือกันเพราะอยากจะบอกว่า b ี n i ินเดเเนี่ยตั้งใจที่จะทำหนึ่งเรื่องที่สำคัญม,มากๆคือทำให้เครื่องมือออนไลน์สามารถเข้าถึงคนรากยาไดนนาาา้นั่นหมายความว่านั่นหมายว่าณอนาคตข้างหน้าคุณของ B ีเอ็นจะต้องสามารถที่จะมีเครื่องมือที่ครบ<ม>การเชื่อมต่อกันระหว่างเขาว่าออนไลน์มาติ้งกับออฟไลน์มาติ้งต้องทําได้จริงนั่นคือเหตุผลที่ทําไมเราถึงได้พันนั่นกับเมอร์เพราะเมอร์เป็นหนึกก่งในคนที่ผมรู้จัก แล้วก็ผมมั่นใจว่า,วาทีมนี้ฝีมืออนไลน์มติ้งเจ๋งมากๆโจทย์ที่คือว่าทำยังไงให้ความรู้เหล่านี้เนี่ยถูกถ่ายทอดมาหาคนลากยาได้ หาคนเราธรรมดา,ายอย่างผมได้อย่างพวกเราทุกคนได้นั่นคือโจ์สมาร์ทมาสำหรับ B n, n Direct ตอนนี้ <c oughs> นะวันนี้ติดตามด้วยแฟนเพจเราได้นะ B N n Direct ครับสามารถติดต่อแฟนเพจได้เลยครับจะมีแอดมินคอยดูแลแล้วก็เราก็จะมีเว็บไซต์ n n. ชื่อ B N d Direct เดียวกันให้ติดตามข่าวๆได้นะครับอยากให้ทุกคนนะเชิญคนไทยจริงๆทุกคนเลยหาว่าก่ครับมาเรียนรู้ออนไลน์มาร์เก็ตติ้งให้ได้ทำยังไงให้ทุกคนมีรายได้ได้ทำยังไงให้ทุกคนเรียนรู้จากเมอร์ให้ได้ทำไงให้ทุกคนทำคอนเทนต์เป็นคนระับ นายนารินทร์ทรงนิพิจกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบ,บุรีได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในงานเทิงไทยเฟสติวัลนิวนอร์มอลแอดการกาญจนบ,บุรีระหว่างวันที่5ถึง6กันยายน2563โดยมีผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบ,บุรีประหลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบ,บุรีบริษัทเฟิร์สเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด แขกผู้มีเกียรตินักท่องเทีย่ยวและสื่อมวลชนให้การต้อนรับณลานสนามด้านข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบ,บุรีตำบลท่ามะขามอ,าามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบ,บุรีซึ่งภายในงานจัดให้มีกิจกรรมมากมายทั้งการออกร้านค้าร้านอาหารและการออกบูธของผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทในจังหวัดกาญจนบ,บุรีโดยมีตวงสาวิการและนิวนพวัตรรับหน้าที่พิธีกรในครั้งนี้